ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำวิธีการของการรักษาศีลห้า มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คนที่จะมีความสุขได้ ก็ต้องมีศีล คนจะมีความสำราญได้ก็ต้องเป็นคนมีศีล และท่านก็ยังบอกอีกว่าคนจะมีโภคสมบัติได้ก็เพราะศีล และบุคคลจะไปนิพพานได้ ก็เพราะศีลอีกเหมือนกัน ฉะนั้นศีลนั้นจึงมีอานิสงส์ เป็นรางวัลให้กับผู้ที่รักษาศีลห้าเอาไว้ได้ ถ้าพูดถึงศีลแล้วเนี่ยบางคนก็รู้สึกกลัวเพราะคิดว่าศีลนั้นเป็นเรื่องของพระเจ้าพระสงฆ์ไป ไม่เกี่ยวกับญาติโยม และความคิดของการรักษาศีล ก็ต้องไปรับ กับพระเท่านั้นจึงรักษาได้ การรักษาศีล เป็นการรักษาเฉพาะเวลาอยู่วัดเท่านั้น ก็คิดแบบนี้แบบก็เป็นความเข้าใจผิด เพราะว่าการรักษาศีลนั้นจะรักษาที่ไหนก็ได้ตามแต่ ความสะดวกความต้องการของเรา อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่เจตนา รักษาที่บ้านก็ได้ รักษานอกบ้านก็ได้ นั่งรถเมล์ก็รักษาได้ รักษาได้ทุกการทุกเวลาทุกสถานที่ในประเทศต่างประเทศ หรือว่าแม้กระทั่งอยู่ในอวกาศก็ยังรักษาได้ คำว่าศีลนั้นแปลว่าปกติทางกายทางวาจา ก็แค่นี้เอง ถ้าเรารักษาความเป็นปกติทางกายทางวาจาของเราได้ก็นี่แหละเป็นชื่อว่าการรักษาศีลแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปไล่1 2 3 4 5เพียงแต่ว่าถ้าเรามีความปกติทางกายทางวาจา ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทางกายทางวาจาโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษาศีลแล้ว และศีลก็ยังมี ความปกติทางกายก็คือการไม่เบียดเบียนการไม่ทุบตีไม่ฆ่าใคร มีปกติทางวาจาก็ไม่โกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำเท็จไม่พูดคำหยาบ อารมณ์ทั้งมีความปกติทางใจก็คือไม่คิดอยากได้ของของคนอื่น ไม่คิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่คิดเบียดเบียนคนอื่น หรือว่าสัตว์อื่นๆเช่นกัน เมื่อคิดดี การกระทำของเราก็ออกมาดีทางกายทางวาจาอารมณ์ทั้งทางใจด้วย แต่ว่าก็ตรงกันข้ามถ้าว่าคิดไม่ดีแล้วเนี่ย การกระทำของเราก็แสดงออกมาทางกายทางวาจา อารมณ์ทางใจมันก็ไม่ดีไปด้วย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา คิดดีพูดดีทำดีนั่นเอง และชีวิตของเราจะมีความผาสุกชีวิตของเราจะมีความสงบชีวิตของเราจะมีความร่มเย็น ศีลเป็นข้อประพฤติปฏิบัติขั้นพื้นฐานในทางพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนควรศึกษาและปฏิบัติ ศีลนั้นมีอยู่5ประการด้วยกันก็สำหรับพุทธศาสนิกชนก็รู้อยู่แล้วว่า พุทธศาสนิกชนทั่วไปก็รักษาศีล5ศีล8ก็สำหรับพุทธศาสนิกชนที่จะรักษาหรือว่าปฏิบัติให้มากยิ่งขึ้น ส่วนศีล8ศีลอุโบสถรักษากันในวันอุโบสถหรือว่าวันพระ อันนั้นก็ มาถือศีลอยู่ที่วัด ใน ศีล10ก็สำหรับ สามเณรศีล227ก็สำหรับพระภิกษุสงฆ์ศีล311ก็สำหรับภิกษุณีแต่ว่าภิกษุณีในประเทศไทยไม่มี คนเราจะมักเข้าใจว่าการรักษาศีลนั้นจะต้องไปรับกับพระเท่านั้นจึงรักษาได้ เป็นการเข้าใจผิดเพราะการรักษาศีลหรือว่าสมาทานศีลนั้น ท่านแบ่งออกเป็น3ประการด้วยกันนั่นก็คือในประการแรกสามตวิรัติ รักษาแบบไม่ต้องไปรับกับพระสงฆ์ คือระลึกขึ้นมาได้ก็ตั้งใจรักษาได้ทันที ไม่ต้องมีใครมาบอกไม่ต้องมีใครนำไม่ต้องมีทายกนำไม่ต้องมีพระภิกษุสามเณรนำ คิดขึ้นมาก็ตั้งใจรักษาได้ ในประการที่2สมาทานวิรัติรักษาแบบขอรับกับพระ อันนี้อีกรูปแบบหนึ่ง สมาทานจากคนอื่น เพื่อที่จะให้เป็นพยานว่าข้าพเจ้าจะรักษาศีล เดี๋ยวนี้ หลังจากที่รับจาก พระแล้วฝ่ายพระเป็นพยาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว โดยทั่วไปแล้วก็เห็นว่ารับศีลแล้วก็ พอเสร็จงานแล้วก็กินเหล้าที่สุดแล้วก็ รับเป็นแบบว่าดูลิเกละครเท่านั้นเอง เป็นการแสดง คือทำไม่จริง แต่บางคนก็ทำจริงก็มี ในประการที่3สมุเฉทวิรัติตั้งใจรักษาแบบตลอดชีวิตตั้งใจว่าจะรักษาสิ่งของตนเนี่ย หรือว่าสมาทานจากพระสงฆ์แล้วเนี่ย ก็จะทำแบบว่า ตลอดชีวิต ทำอย่างนี้มีเจตนาอย่างนี้มีอานิสงส์มากเพราะว่ามีใจเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญ การรักษาศีลพระพุทธองค์ตรัสว่ามีอานิสงส์อยู่5ประการหรือว่ามีได้รับรางวัลจากการประพฤติปฏิบัติของตนเองนั่นแหละตนเองก็จะได้รับรางวัล5ประการในประการแรกก็คือโภคสัมปทัง เป็นเหตุให้มีโภคสมบัติมีทรัพย์ บริบูรณ์ในประการที่2กัลยาณ กิตติง เป็นเหตุให้มีชื่อเสียงมีเกียรติคุณงดงามชื่อเสียงกระจายไปในทุกทิศทุกทางในประการที่3สมุทร วิสาละหัง ทำให้เป็นคนสง่างามเปิดเผยแก้วกล้า ในเวลาเข้าไปสู่สังคม ใน ประการที่4อาสามูลหังเป็นเหตุให้เป็นคนไม่หลงสติมีสติดี และก็ไม่ดิ้นรนในเวลาใกล้จะตาย ในประการที่5สุคติส ปลายนัง เป็นเหตุให้มีความสุขทั้งในปัจจุบันและก็ในสัมปรายภพ ก็คือสุคติเป็นที่หวังได้เป็นอันดับแรกไว้ก่อน เรื่องของอานิสงส์ของศีลห้า ก็ถือว่าถ้ารักษาได้ก็เป็นรางวัลสำหรับชีวิตของเรา เพิ่มเติมความดีเพิ่มเติมคุณธรรมให้กับชีวิตของเราถ้าเราทำได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี แต่ทำไม่ได้ ก็ เราก็รับสิ่งที่ไม่ดีไป ฉะนั้นการทำดีทำชั่วที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเอง อาตมาภาพขออนุญาตพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเถิดเจริญพร